สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปเนี้ยพาโลดาม่าเลยค่ะ พามาอัปเดตที่ดินตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา ที่เราทำแบ่งล็อกขาย เห็นไหมคะข้างหน้าเนี่ย ผ่านไปฝนหนึ่งต้นสโหนขึ้นพรึบเลยค่ะ ต้นสโหนเนี่ยมันกำจัดง่ายเพราะลำต้นมันนิ่มในดงสโหนเนี่ย มันจะมียุงลายเยอะนะคะ นะคะเนี่ยถนนกว้างที่ยืนเนี่ยนะคะห้าเมตร หนึ่งล็อกเนี่ย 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 สามสิบสองเมตรร้อยห้าสิบตารางวาเนี่ยจากเสาแดงเนี่ยส่วนเสาเหลืองเนี่ย เสาเหลืองเนี่ยการไฟฟ้าเขากำลังจะเอาเสาไฟฟ้ามาปักแล้วก็ประปาอยู่ด้านหลังไฟฟ้าประปาอยู่คู่กันเนี่ย รอให้ไฟฟ้าปักเสร็จก่อนค่ะประปาถึงมา ที่ถมแล้วเนี่ยดูพื้นที่ นะคะช่วงนี้ตัดต้นสโหนออกไปแล้วมันเลยโล่งๆช่วงนู้นยังสโหนยังทึบอยู่ เรากำลังพยายามตัดให้หมด นะคะเดี๋ยวสองสามวันนี้ไฟฟ้าจะมาปักแล้วปลายเดือนนี้การประปาจะมาลง เรามาอัปเดตให้ดูก่อน ว่าของที่ยังไม่ได้บำรุงเนี่ยของที่ยังไม่ได้ซ่อมแซมเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยงามถนนเห็นไหมคะ ท้องนาเนี่ยด้านหน้าตรงเนี้ยเกี่ยวไปแล้ว ด้านขวานี่ยังไม่เกี่ยว ข้าวโอ้โหสวยมากเลยรวงใหญ่ๆเลยค่ะเนี่ยมีคนมาเก็บดอกสโหนกัน ถนนเนี่ยกว้างห้าเมตรเป็นถนนหินคุก เดี๋ยวพอไฟฟ้าประปาเนี่ย มันลงเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะตัดต้นสโหนออกให้เตียนให้โล่ง ให้โล่งให้เห็นพื้นที่จริง ให้เห็นพื้นดิน อย่างนี้นะคะ แล้วถนนเนี่ยเราก็จะลงหินคุกเพิ่มแล้วปรับหน้าใหม่ให้เรียบ นะคะและเดี๋ยวเราจะเปิดขายใหม่ ของเราขายถูกมากๆถนนหินคุก หน้าโครงการกว้างห้าเมตร ถนนด้านขวาเนี่ยฐานหน้าเข้าหาที่เนี่ยสิบเมตรกว้างสิบเมตร ด้านซ้าย แปดเมตร ถนนโครงการ ห้าเมตรเชื่อมกันหมดเป็นวงแหวนตามรูปนี่ตามรูปเนี่ย จะเชื่อมกันไปหมดเนี่ย ตืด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  ออกไปวัดเกาะจันทร์ทางนู้น เส้น เอ่อฉะเชิงเทราไปบางเปรี้ยว หรือถ้าเราออกมาทางนี้ มาทางถนนด้านนี้ที่ว่าสิบเมตรวิ่งตรงไปเลยจะไปไปวัดบางแก้วออกวัดบางแก้วก็จะไปวัดสมาน เห็นไหมคะมันเชื่อมต่อกันไปหมดมันเป็นถนนวงแหวน เนี่ยเห็นไหมคะถนนเนี่ย เริ่มแน่นแล้ว เดี๋ยวจะปรับเพิ่ม เดี๋ยวจะปรับเพิ่มให้สวยงามลงหินคุกเพิ่มค่ะเดี๋ยวรอให้ไฟฟ้า ไฟฟ้าลงเสาประปาเอ่อขยายเขตเรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราซ่อมถนนไปแล้ว เดี๋ยวมันจะไม่สวยงามนะคะ เห็นดอกสโหน่ไหมเนี่ย ดอกสโหน่เนี่ยเยอะแยะเลย เดี๋ยวมันจะเตียนโร่งเลยค่ะ เหมือนทางนี้อ่า เดี๋ยวมันจะเตียนโร่งเลย ฝั่งนี้เราเคลียร์ลิงไปบ้างแล้ว นะคะ ใครสนใจทักด่วนนะคะ ใครสนใจทักด่วนนะคะ เบอร์ด้านล่างค่ะ ที่ดินตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ล็อกเล็กๆ ล็อกละร้อยห้าสิบตารางวา ถมแล้วพร้อมปลูกไฟฟ้าประปาพร้อมปลูกได้เลยทันที เพื่อนบ้านเยอะแยะเลยค่ะ เห็นไหมคะนี่บ้านโตโยต้าหลังใหญ่ บ้านโตโยต้าอยู่ตรงนี้ มองไกลๆนี่หลังใหญ่ นี่เพื่อนบ้านเยอะเลยค่ะ ตลอดตลอดแถบ เพื่อนบ้านเยอะเลย เอ่อห่างถนนใหญ่ประมาณสามกิโลค่ะ ห่างตัวเมืองฉะเชิงเทราสิบเอ็ดกิโลค่ะ เข้าออกได้หลายทางนะคะ ใครสนใจหาที่ดินอยู่นะ ตอนนี้ต้องรีบด่วนเลยค่ะ เพราะถนนวงแหวนเนี่ยกำลังเริ่มทำแล้ว ถนนวงแหวนเอ่อรอบนอกเมืองฉะเชิงเทราห้าสิบเอ็ดกิโลนี่เริ่มทำแล้ว ที่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานี่จะแพงมากกระเพื่อมขึ้นเยอะเลยค่ะ เท่าตัว นะคะ แต่ว่าบุญนำขายที่ดินยังขายอยู่ราคาเดิมนะคะ เหลือห้าล็อกสุดท้ายค่ะห้าหกเจ็ดแปดเก้าดูตามรูปนะคะร้อยร้อยห้าสิบตารางวานะคะ ล็อกเล็กๆร้อยห้าสิบตารางวาราคาถูกๆจับต้องได้ค่ะ นะคะ เพราะที่ดินฉะเชิงเทราเนี่ย นอกจากถนนวงแหวนมันจะมาแล้วอ่ะของเราโชคดีที่เราอยู่ในวงแหวนเลย ของเราอยู่ตรงกลาง ค่ะ คลิปนี้คุยกันสั้นๆค่ะ แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตไฟฟ้ากับประปาให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ทักก่อนได้ก่อนค่ะ ที่ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ